ตี 5:57มาทำข้าวให้หมา ตอนนี้ก็จะเป็นโครงไก่คลุกซอสแม็กกี้นะคะ ซอสแม็กกี้แล้วก็โครงไก่ฉีกๆแล้วก็ขยำใส่ข้าวเจ้า ซื้อมาเมื่อวานกลัวมันจะเสีย แต่ว่าไม่เสียก็เลยเดี๋ยวจะเอาให้เขากิน ก็เลยคลุกใส่ถุงเลยจะเทใส่ถ้วยให้เขา เสร็จแล้วค่ะไปเกาะแข้งเกาะขาเลยเนี่ยไปเร็ว ไป ไป เดี๋ยวต้องมาสวัสดีแม่ก่อน ตี 5:57 กินข้าวแต่เช้า เอาขึ้นไป เอาขึ้นไปเร็ว ขึ้น ขึ้นมา มากินข้าวเร็ว เอาเร็ว เอาขึ้นมา ขึ้นได้ลงได้ละอึ๊บโอ้โห น่าสงสาร เอาใหม่ สวัสดีค่ะ นั่งลง นั่งลงก่อน สวัสดี เก่งมาก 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 อ่ะ ไหนละ อ่ะ มา กินข้าวซะ กินแต่เช้าเลย กินแต่เช้าเลย เดี๋ยวจะไปเอาน้ำให้เขา อร่อยไหม กินแต่กับระวังเป็นโรคลำไส้นะ